การเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยประกาศสงครามต่อศัตรูของฝ่ายสัมพันธมิตรด้วยความจริงใจ ไม่ใช่ประกาศแต่ในนามเท่านั้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกาศเรียกผู้อาสาสมัครไปร่วมรบในสมรภูมิยุโรป ปรากฏว่ามีชายฉกรรจ์ไทยอาสาสมัครเป็นจำนวนมาก แต่ทรงรอการอาสาสมัครของนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ที่เป็นพระราชวงศ์หรือแม่ทัพนายกองวันแล้ววันเล่า ไม่ปรากฏมีผู้อาสาสมัคร ทรงโทมนัสเป็นอย่างยิ่ง มีพระราชปรารภว่าคนไทยเราไร้ฝีมือไร้ความกล้าหาญเยี่ยงบรรพบุรุษเสียแล้วหรือ จึงไม่มีคนรับอาสาทำหน้าที่แทนพระองค์ เมื่อทราบพระราชประสงค์ พลตรีพระยาพิชัยชาญฤทธิ์ ซึ่งต่อมาได้รับเลื่อนขั้นเป็นพลเอกพระยาเทพหัสดิน ผู้บัญชาการกองพลที่ 4 กราบบังคมทูลอาสาสมัครโดยไม่ถือเป็นการตัดหน้าแม่ทัพนายกอง เจ้านายที่ดำรงตำแหน่งเหนือกว่าตน ทำให้เป็นที่พอพระราชฤทัยยิ่งนัก เนื่องจากพระยาพิชัยชาญฤทธิ์เป็นข้าราชบริพารรับสนองพระมหากรุณาธิคุณอย่างใกล้ชิดมาเป็นเวลานาน ส่วนนายทหารชั้นรองลงไป ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งพันโทพระทรงสุรเดช พันโทหม่อมเจ้าฉัตรมงคล พันตรีหม่อมเจ้าฉัตรมงคล พันตรีหม่อมเจ้าอมรทัต เป็นผู้ช่วยหัวหน้าทูตทหาร มีนายทหารประจำอีก8 นาย คือ ร้อยเอกสาย บุญณภูมิ ร้อยโทเมี้ยน โลหิตเสนี ร้อยตรีหม่อมราชวงศ์ตันสนิทวงศ์ ร้อยตรีกมล โชติเสถียร ร้อยตรีเภา เพียรเลิศ ร้อยตรีภักดิ์ เกษสำลี ร้อยตรีชั้น ช่วงสุขัน และร้อยตรีวัน ทั้งหมด6นามหลังนี้ปฏิบัติราชการประจำในยุโรปอยู่แล้ว สำหรับกำลังพลได้คัดเลือกจากผู้อาสาสมัครไว้เพียง 1,223 คน ส่งตัวไปรับการฝึกอบรมตามสมควร ก่อนที่จะให้ออกเดินทางไปยังสมรภูมิ ภายหลังสำหรับทหารอาสาแยกออกเป็นสองกอง คือกองยานยนต์มีจำนวน 800 นาย กองบิน มีจำนวน 351 นาย การส่งทหารอาสาเหล่านี้ต้องอาศัยเรือของฝรั่งเศสเป็นยานพาหนะ ผู้บังคับบัญชาในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จอมพลสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ เสนาธิการทหารบก ทรงอำนวยการและบังคับการกองทหาร พลตรีพระยาพิชัยชาญฤทธิ์ ผาดเทพหัสดิน ณ กรุงเทพ หัวหน้าคณะทูตทหารไทย ผู้เปรียบเสมือนพระหัตถ์ขวาของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พลอากาศโทพระยาเฉลิมอากาศ สุนี สุวรรณประทีป ผู้บังคับการกองทหารอาสา กองทหารที่ส่งไปร่วมรบในครั้งนี้แบ่งเป็นสองกองและหนึ่งหมวดพยาบาล คือ 1. กองบินทหารบก ปัจจุบันคือกองทัพอากาศ มีพลตรีหลวงทยานพิฆาต ทิพย์ เกศทัต เป็นผู้บังคับบัญชา 2. กองทหารบกรถยนต์ ปัจจุบันคือกรมขนส่งทหารบก มีร้อยเอกหลวง ราม ฤทธิรงค์ ต๋อย หัสดิเสวี เป็นผู้บังคับบัญชา 3. หมวดพยาบาล มีร้อยตรี ชุ่ม จิตเมตตา เป็นผู้บังคับหมวด กองทหารดังกล่าว อยู่ในบังคับบัญชาของพลเอกพระเฉลิมอากาศ สุนี สุวรรณประทีป ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้บังคับบัญชาทหารในสงครามครั้งนี้ กองบินทหารบกได้มีการฝึกอบรมในระหว่างที่อยู่ในกรุงเทพ โดยแบ่งทหารเป็น3กองย่อย คือ กองบินใหญ่ที่1 กองบินขับไล่ 2 กองบินลาดตระเวน 3 กองบินทิ้งระเบิด ในกองบินใหญ่แต่ละกองจะมีผู้บังคับบัญชาและพลทหารนักบิน ช่างเครื่อง แพทย์ พลพยาบาล ประจำประมาณ 135 คน รวมทั้ง 3 กองบินใหญ่มีพลประมาณ 500 คนเศษ สำหรับกองทหารบกรถยนต์ มีกำลังพลประมาณ 850 คน แบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆ 8 กอง แต่ละกองมีนายทหาร นายสิบ พลทหารประมาณ 100 คน เมื่อได้รับการฝึกหัดในประเทศไทยเป็นเวลาพอสมควรแล้ว ในวันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2461 กองทหารได้ออกเดินทางจากกรุงเทพโดยเรือศรีสมุทร ลำเลียงทหารอาสาไปขึ้นเรือเอ็มไพร์ ณ เกาะสีชัง เดินทางออกจากประเทศไทยเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2461 ใช้เวลาเดินทาง 41 วัน จากนั้นกองทหารอาสาได้แยกย้ายกันไปฝึกเพิ่มเติม เมื่อถึงฝรั่งเศสแล้วหน่วยกองยานยนต์ถูกส่งไปฝึกอบรมที่เมืองลีอองและดูดัง ส่วนหน่วยกองบินไปเข้าโรงเรียนการบินที่เมืองอีสและอาวัต แล้วส่งต่อไปเข้าโรงเรียนบินรบที่เมืองโป โรงเรียนฝึกยิงปืนเครื่องบินที่เมืองกาโซ ก่อนที่จะสามารถออกปฏิบัติการได้ ทั้งสองหน่วยอาสาสมัครไทยกว่าจะเสร็จการฝึกอบรมก็ต้องใช้เวลาหลายเดือน ทำให้สงครามสิ้นสุดลงเสียก่อน หน่วยปฏิบัติการบินจึงมิได้เข้ารบในสนามรบ แต่ก็ได้ความรู้ทางการบินกลับบ้านเมือง หน่วยยานยนต์ได้รับโอกาสเข้าไปทำการสนับสนุนกองกำลังบำรุงกองทัพฝรั่งเศสในแนวหน้า เข้าไปถึงดินแดนเยอรมนี ในบริเวณแม่น้ำไรน์ เมืองนอยสตัดท์ แล้วไปเมืองไกเซอร์เลาเตอร์ แฟรงเกินสไตน์ ชัตเตอร์แคน มูสบัต แมงเกิลไฮม์ ลุควิดซาเฟิร์น โดยที่พวกอาสาสมัครจากประเทศไทย ขาดความรู้ทางภาษา จึงจำเป็นต้องอาศัยนักเรียนไทยในยุโรปเป็นล่ามแปลภาษา และอธิบายคำสอนของผู้อบรมให้เข้าใจในชั้นแรกๆ เนื่องด้วยความขัดข้องทางภาษา จึงเกิดความเข้าใจผิดระหว่างกองกำลังอาสาไทยกับกองทหารอาสาฝรั่งเศส ประกอบกับนายทหารฝรั่งเศสวางตัวเป็นนาย เหยียดหยามทหารไทยตามอุปนิสัย ทำให้เกิดความไม่พอใจแก่พวกทหารอาสาเป็นจำนวนมาก ถึงกับถามกันว่าไทยจะออกไปสู้กับเยอรมันหรือฝรั่งเศสกันแน่ ในรายงานของพันตรีหลวงรามฤทธิวงศ์ จากแนวรบที่นอยสตัดท์ มายังผู้ช่วยทูตทหารบก ลงวันที่ 21 ธันวาคม 2461 มีข้อความว่า ไทยกับฝรั่งเศสเข้ากันไม่ได้ ฝรั่งคอยเอาเปรียบอยู่เสมอ พอเดินทางไปถึงที่พัก หาความสะดวกสบายสำหรับตน ทำให้ทหารไทยแค้นใจและน้อยใจ การอยู่ตามบ้านราษฎรฝรั่งเศสบางแห่งรับรองอย่างธรรมดา บางแห่งมีความรังเกียจเดียดฉันท์ พลเมืองเยอรมันซึ่งเป็นชาติศัตรูยังต้อนรับพวกเราดีกว่าฝรั่งเศส เป็นปัญหาตกหนักแก่นายทหารไทยที่จะต้องพยายามแก้ความเข้าใจผิดและประสานความสามัคคีต่อกัน อย่างไรก็ตาม รัฐบาลฝรั่งเศสยอมรับรู้อำนาจของศาลทหารไทยเหนือผู้คนทั้งหลายที่อยู่ในกองทัพไทย โดยไม่จำเป็นต้องไปขึ้นศาลทหารฝรั่งเศส ภายหลังเยอรมันยอมจำนนและลงนามในสัญญาสงบศึกเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2462 กองทหารอาสาสมัครไทยส่วนหนึ่งเดินทางกลับประเทศไทย และอีกส่วนหนึ่งได้เข้าร่วมในการสวนสนามฉลองชัยชนะผ่านประตูชัยในกรุงปารีสในวันที่ 14 กรกฎาคม ปี 2513 ที่กรุงบรัสเซลส์เมื่อวันที่ 22 และกรุงลอนดอนในวันที่ 29 เดือนเดียวกัน อย่างไรก็ตามเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่หนึ่งแสดงให้เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสังเกตความเคลื่อนไหว ของคู่สงครามอย่างใกล้ชิด เมื่อสงครามรุนแรงขึ้นทรงเห็นว่าฝ่ายเยอรมนีเป็นฝ่ายรุกราน จึงทรงตัดสินพระทัยประกาศสงครามกับเยอรมนีออสเตรียฮังการี เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม พ.ศ. 2460 แล้วประกาศเรียกพลทหารอาสาสำหรับกองบิน กองทหารบกรถยนต์ ไปช่วยสงครามในยุโรป การส่งทหารไปรบในครั้งนี้นับว่าเป็นประโยชน์ เพราะเท่ากับได้ไปเรียนวิชาทางเทคนิคการรบ การช่างในสมรภูมิจริงๆ เมื่อเสร็จสงครามสัมพันธมิตรเป็นฝ่ายชนะ ประเทศไทยได้ส่งผู้แทนเข้าประชุมณพระราชวังแวร์ซายน์ด้วย ผลพลอยได้จากการเข้าสงครามครั้งนี้ก็คือ สัญญาต่างๆ ที่ไทยทำกับเยอรมัน ออสเตรียฮังการี ย่อมสิ้นสุดลง ตั้งแต่ไทยประกาศสงครามกับประเทศนั้น และไทยก็ได้พยายามขอเจรจาแก้ไขสนธิสัญญาฉบับเก่า ซึ่งทำไว้กับอังกฤษฝรั่งเศสและชาติอื่นๆ แต่ก็ประสบความยากลำบากอย่างมาก อาศัยที่ไทยได้ความช่วยเหลือจากดร.ฟรานซิส บิแซ ชาวอเมริกา ซึ่งเคยเป็นที่ปรึกษาต่างประเทศ จนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ เป็นกัลยาณไมตรีในที่สุดประเทศต่างๆ 13 ประเทศ รวมทั้งอังกฤษตามสนธิสัญญา พ.ศ. 2468 และฝรั่งเศสตามสนธิสัญญา พ.ศ. 2467 ยอมแก้ไขสนธิสัญญา โดยมีเงื่อนไขบางประการ เช่น ยอมยกเลิกอำนาจศาลกงสุลเมื่อไทยมีประมวลกฎหมายครบถ้วน และยอมให้อิสรภาพในการเก็บภาษีอากร ยกเว้นบางอย่าง ที่อังกฤษขอลดหย่อนไปอีก 10 ปีข้างหน้า เช่น ภาษีสินค้า ฝ้าย ไทยพยายามเร่งชำระประมวลกฎหมายต่างๆ ต่อมาจนแล้วเสร็จ และเปิดการเจรจาอีกครั้ง ในที่สุดประเทศต่างๆ ก็ยอมทำสัญญาใหม่ เมื่อพ.ศ. 2480 ไทยได้อิสรภาพทางอำนาจศาลและภาษีอากร คืนมาโดยสมบูรณ์ ในจำนวนทหารอาสาของสยามจำนวน 1,223 คน มีทหารอาสาเสียชีวิต 19 นาย ซึ่งได้ทำการฝังที่ตำบลดาบูเยคู และทำการฌาปนกิจที่สุสานประเทศเยอรมนี เมื่อกองทหารอาสาเดินทางกลับสยามในวันที่ 21 กันยายน ปี พ.ศ. 2462 แล้ว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงโปรดเกล้าให้อัญเชิญอัฐิของทหารอาสาทั้ง 19 นายมาทำพิธี ณ พระอุโบสถวัดมหาธาตุ พร้อมกับบรรจุไว้ในอนุสาวรีย์ทหารอาสาบริเวณมุมตะวันตกเฉียงเหนือของสนามหลวง นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเหรียญงานพระราชสงครามในทวีปยุโรปให้แก่ทหารอาสาทุกคนอีกด้วย <laughs>